สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้สาระเร็ว channel จะมาสอนนะครับวิธีการตั้ง นาฬิกาคาสิโอนะครับ รุ่น DBC จี หนึ่งศูนย์ นะครับนะก็คือแป้นเขาจะสึกหมดแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถมองเห็นได้นะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะตั้งเวลานาฬิกา นะครับ ตัวที่มัน แป้นชำรุดเราจะตั้งยังไงนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนฐานแล้ว ตัวเลขมันลบเลือนไปหมดแล้วแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาตั้งกัน อ่าเดี๋ยวนะครับเฮียตัสก็จะได้ แทรกไฟล์ ก็คือจะเอาเทปมาแปะก่อนนะครับนะมันจะได้ อ่า ไม่ ไม่หลุดหายไปกว่านี้นะ เพราะเวลามันไม่มียางแล้วถ้าเราเอาอะไรแข็งๆจิ้มมันจะทำให้ อ่าคอนแทคข้างในมันเสียนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ทีนี้ถ้าเราดูตามไอ้ไฟล์ที่เราที่เฮียต๊อดนะครับ ไอ้แนบมาตามนี้เลยครับ ตัวเลขนะครับ ใช้ยึดเอาตัวนี้ใช้ตั้งได้เลยนะ แต่อันดับแรกครับวิธีการตั้งนะ เราก็ ตอนนี้กดฟังก์ชันนะ
โอ้ย มามา
ให้เข้ามาอยู่ที่ หน้าจอปกติก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็กด นี่ครับ ปุ่มที่ผูกอยู่ข้างในครับ กดแช่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือกระพริบแล้วนะ ก็คือไอ้ วินาทีกระพริบนะครับ เราก็กด วินาทีเราไม่ต้องตั้งเนาะ วินาทีเราไม่ตั้งแล้ว เราก็กดข้ามเลยครับ ก็กดขวาล่างนะ เห็นไหม ทีนี้เราก็ต้องมาดูตอนนี้เป็น หกโมง หกโมงห้านาทีนะ หกโมงห้านาทีก็คือสิบ สิบแปดนนะครับ เลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม พอเรากดหนึ่งครั้งเขาก็จะขึ้นให้แล้วเขาก็จะเลื่อนให้เราทันที เลขแปดนะครับ อ่า เลขแปดประมาณดูนะ อ่า เลขแปดตรงนี้นะ ลองดูนะ อ่า ไม่ อ่า เห็นไหมครับ เมื่อเรากด ได้ เห็นไหมเขาก็จะเลื่อนให้เราอัตโนมัตินะ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีนะ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็อยู่มุมนี้นะ มุมนี้ มุมนี้ ใช่ไหม เออ ศูนย์อยู่มุมนี้ อ่า พอเรากดเขาก็จะเลื่อนให้ทันที พอเรากดได้นะครับ ห้านาทีนะ ทีนี้ห้านาที เลขห้าอยู่ตรงไหน เลขห้าก็อยู่ตรงประมาณนี้นะ เราเดาก่อนนะ เดี๋ยวเดาๆก่อน ตรงกลางนะครับ เพราะมันเป็นอยู่สี่ช่องใช่ไหม อ่า ตรงนี้แล้วกัน เห็นนะ ได้แล้วครับ ทีนี้ พอเราตั้ง อ่า เวลาได้แล้ว ทีนี้เขาจะเลื่อนขึ้นมาเป็นปี ปีนี้ปีนี้มันปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม เราก็ดูอีกนะ เลขสอง เลขสองอยู่แถวที่ ประมาณนี้นะครับ อ่า เลขสองนะ โอเค เลขหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ กดเข้าไป โอเค ได้พอดีเลย ทีนี้เดือนครับ เดือนมกราคมเราก็ต้องกดเลขศูนย์ เลขศูนย์น่าจะอยู่ตรง โอเค แล้วก็เลขหนึ่ง เอาอันนี้เป็น วันที่เจ็ดนะ เจ็ดก็เอาเลขศูนย์อีกทีหนึ่งนะ โอเค พอกระพริบสุดท้าย นี่เป็นวันที่เจ็ด เจ็ดก็ช่อง น่าจะเป็นช่องนี้เนาะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการตั้ง ค่านาฬิกาปุ่มเสื่อมนะ เสร็จแล้วเราก็กด ขวาบน ไอ้ซ้ายบนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือ เวลาที่เราตั้งเสร็จเนี่ย เราจะเห็นว่า อ่า อ่า สัปดาห์เขาจะขึ้นให้อัตโนมัตินะ คัตเตอร์ครับ นี่เลยตัด คล้ายๆตัดสติ๊กเกอร์นะครับ คัตเตอร์คมๆนิดนึง ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะ ก็คือไม่ให้ไอ้ส่วนที่มัน ลอกไปแล้ว อ่า หลุดร่วงไปนะครับ อ่า มัน มันช่วยได้ไหม จริงๆมันก็ พอจะช่วยได้นะครับ เพราะว่าไอ้ เมื่อที่มันยังมีไอ้ พลาสติกด้านหน้าอยู่เนี่ย มันจะทำให้คอนแทค ที่เรากดอยู่ด้านในเนี่ย ไม่ชำรุดเสียหายนะครับ เพราะถ้าไม่มียางอยู่ด้านนอกเนี่ย เรากดไปบ่อยๆสักพักหนึ่งไอ้คอนแทคนี้ก็จะขาดนะครับ หาอะไรมาแปะไว้ก็ดีนะครับ ช่วยได้พอสมควรนะ เห็นไหมเนี่ย คอนแทคที่มีอยู่เนี่ยมันก็ ไม่หลุดหายไปไหนนะครับ โอเคนะ ลองเอาไป adapt ใช้ดูนะครับ เราอาจจะใช้กาวสองหน้าก็ได้นะ พูดถึงจริงๆกาวสองหน้าก็ดีนะ กาวสองหน้า ไอ้ไม่ใช่กาวสองหน้าดิ อ่า โฟม โฟมกาวสีดำที่มีหน้าเดียวนะ แปะเข้าไปเนี่ยผมก็ว่าสวยดีนะ สามารถช่วยได้นะครับ อืม อันนี้ดูรายละเอียดนิดนึงครับ รุ่นนี้เก่ามากแล้วนะครับ ก็เกือบเท่าไหร่ เขาออกมาประมาณปี ปีแปดหก แปดเจ็ดนะครับ หรือประมาณตีไปคร่าวๆก็ปีเก้าศูนย์ รุ่นนี้ก็อายุประมาณสามสิบปีแล้วนะ เออ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยแหละนะครับ สวยงามนะ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีบันทึกเบอร์โทรได้นะครับ สามารถบันทึกเบอร์โทรได้ถึงไอ้ เบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ชื่อเบอร์โทรนะ นัดหมายนะ แล้วก็เนี่ยเห็นนะ เครื่องคิดเลขนะครับ อ่า เนี่ย อ่า ก็ ดูตามรายละเอียดที่ผมแนบไว้ด้านบนนะก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าเออตัวเลขเขาบวกลบยังไงนะ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมานะ ก็นี่เลยสัปดาห์นะครับ ถ้าเราตั้งวันที่สัปดาห์ วันเดือนปีถูกต้องสัปดาห์เขาจะขึ้นให้ตรงนะ ตรงอัตโนมัตินะครับเขาจะขึ้นให้เองเลย เราไม่ต้องตั้งเอง รุ่นนี้มีไฟด้วยนะ สวยงามนะครับ สวยงามจริงครับรุ่นนี้ คุ้มค่าน่าสะสมนะครับ ใครมีก็เก็บไว้เลยนะครับ ตอนนี้หายากแล้วนะ กันน้ำด้วย Casio ครับ DBC จี หนึ่งศูนย์ นะครับ สวยงามจริงๆครับ Casio Data Bank อ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นข้อดูนะ สวยงามครับ ขึ้นข้อแล้วก็สวย vintage นะครับ สวยงามจริง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ